ปลาอย่าง ปลาหวี ครับ อันนี้ปิดท้ายนะครับผมนี่ปิดคลิปละได้มาตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะ น้องๆและ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ผ่านเข้ามาชม ในคลิปวันหยุดนี้นะครับผม หยุดยาวเลยนะครับผมคลิปตกปลานะฮะกับช่องตกปลาเล็กๆนะฮะ channel เล็กๆช่องตกปลาหากินนะฮะ หาปลาแม่น้ำฮะไปทำกับข้าวกินฮะ พูดถึงทำกับข้าววันนี้ก็ขอให้ได้สัก 2-3 ตัวนะครับผม ไว้ไปทำกับข้าวเย็นนี้นะฮะ ไม่ได้ทำงานก็ หากับข้าวกับปลาก็ขอให้ได้กับข้าวกลับบ้านนะครับผมอย่างน้อย ก็วันนี้ก็มา ลงน้ำปิงนะครับผม แถวตรง ฝาย บนฝายนะครับผม บนหน้าฝายตัวนี้เป็นฝายใหญ่อยู่ข้างล่าง หมายเดิมนี่แหละครับผมหมายเดิมๆ ไปไหนไกลไม่ได้กลัวกลับบ้านไม่ทันนะ ก็มาสามหลังก็ถ้าได้หลังละตัวก็โอเคครับผมได้พอทำกับข้าวแล้ว แต่ถ้าได้เยอะกว่านั้นก็ยินดีครับผม ก็จะได้มีกับข้าวกินหลายๆมื้อหน่อยนะฮะ สองหลังนี่ก็ลงไปอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็ วันนี้มาสามแบบเลยนะครับผม หน้าดิน นะฮะหลังนี้นะฮะหน้าดินนี่นะ แล้วก็สปิวนะ ตรงนี้นะฮะสองขอนะฮะ แล้วก็ชิงหลิวชิงหลิวก็สองขอนะฮะ เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับผม ว่าสามอย่างนี่อันไหนจะหมานหรือจะหมานทั้งสามอย่าง ก็ไม่เป็นไรครับ ตามดูกันนะครับผม หมายสวยๆนะครับ ขอให้มันหมานนะครับ รับแขกมาแล้วครับผม เจ้าเดิมครับ กระมังครับผม เก็บไว้ก่อนครับปลาหมาน เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ กระชังเราได้เปียกน้ำแล้วครับ ก็รับแขกกระมังไปหนึ่งตัวแล้วนะครับผม วันนี้สถานการณ์ ตกปลาดีกว่าครับหนีโควิดนะฮะ ครับผม ตัวที่สองเรามีไซส์นะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นกะละเปนะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ นี่ครับผม อันนี้หมานสองแล้วนะครับ กระตุกแล้วครับกระตุกแล้วครับผม มาดูกันนะครับผมมันจะกระตุกใหญ่ไหมครับผมก็แต่ละคนก็ หลบโควิดกันนะครับผม บางคนก็หลบ เข้าป่า บางคนก็หลบขึ้นดอย ส่วน สาย ตกปลาก็เนี่ยครับ หลบลงคลองลงห้วยลงหนองลงบึง ไปอ่างนะฮะ อ่างเก็บน้ำนะครับ ส่วนบ่อนี่สายบ่อนี่ น่าจะปิดครับผมบ่อนี่น่าจะปิดแต่ธรรมชาตินี่ นอกจากเขื่อนใหญ่ๆแล้วครับ เขื่อนเล็กๆนี่ไม่ปิดนะฮะแต่เขื่อนใหญ่นี่ปิดนะฮะ เขื่อนใหญ่ที่มี เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับมีแพ มีร้านขายกับข้าว มีที่เส สวนเสเฮฮาครับผมที่จัดปาร์ตี้อะไรพวกนี้บนแพบนเรืออันนี้เขาปิดนะครับผมแต่ลำห้วยอย่างเงี้ยไม่ปิด อ่างบางที่ก็ไม่ปิดนะครับผม คนยังหลบโควิดนะครับ ปลาก็น่าจะหลบเหมือนกันนะฮะ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับผมนานๆต่อทีนึง โดนของเนาะไม่รู้ <laughs> ร้อนมากเลย ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมาดูปลาต่อนะฮะ มีตัวอยู่นะครับ ไม่เล็กก็ใหญ่ฮะ 3แล้วนะครับวันนี้ พอได้ครับไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้ ใหญ่พอได้นะครับ พอแกง แต่ถ้าได้หลายตัวลาบครับ อร่อย เนี่ยวันนี้ มันกินเม็ดโฟมไม่แตกเลยนะฮะ ห่อน 4 ตัว ต้องการฮอเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบิน เห็นไหม พูน เครื่องบิน ไปละ ได้พอเครื่องบินตัวนะครับเนาะ จอมป่าได้หันเครื่องบินตัว สบายใจ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ ตะวันก็แดงตึงลึงนะครับแรงละตะวันรับขอบฟ้าแล้วนะครับผม มันจะรับแล้วครับผมเหลือน้อยหนึ่ง ประมาณสักฝ่ามือเนี่ยครับผมจะรับขอบฟ้าละ ปลาก็ได้ สองตัว ปลายน้อยหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็แรงละ คลิปลบโควิดวันนี้ก็ จะปิดคลิปก่อนนะครับผม เราจะได้ตัวอีละ นะฮะ3 ตัวพอกินอยู่ครับผมใส่ก็งามอยู่ เดี๋ยวจะได้คลิปนี้ก่อน จะขอปิดคลิปก่อนนะครับเนาะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆอาคนไหนนะครับที่เข้ามาชม ว่างๆไม่ได้ไปไหนนะครับเข้ามาชมป้าใส่จ่องตกป่าจ่องน้อยๆจ่องนี่นะครับจีจ่องว่าตกป่าหากินนะครับผม ก็คือตามนั้นนะครับผมก็คือตกป่าหากินแหละเสาะป่ามาก็เอาไปย่างกับข้าวกิน เจ้ากินแรงก็ว่าไปได้เจ้าก็กินเจ้าได้แรงก็กินแรงนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมท่านใดที่เข้ามาชมนะครับผม ก็ ถ้าเข้ามาชมแล้วถูกใจก็กดไลค์นะฮะ กดแชร์ นะฮะ กดติดตามให้ตัวนะครับผมแต่ถ้าบ่ไลค์บ่แชร์บ่ติดตามก็ พอให้จบ ก็ขอบคุณครับผม ยินดีจัดหลายนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะปิดไว้ที่กันนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดนะฮะเก็บเบ็ด เก็บป่าไว้ใหญ่กับเขานะครับผม ก็ ขอดูแลสุขภาพก่อนนะครับเนาะ โรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดานะครับ มัน มาเดี๋ยวมันก็ไปนะครับผมเราก็ดูแลตัวเก่าเราให้ดีที่สุด ปไปอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับผม จะว่าแหล่งชุมชนก็จะอยู่ในแหล่งชุมชนแต่ออกไปคุกคีกับ ที่รวมกลุ่มกันมีหลายๆคนนะครับผมถ้าได้ไปอยู่ที่มีหลายๆคนก็พยายามรักษา ความห่างนะครับผมอย่างน้อยให้ได้ สัก1 เมตร2 เมตรนะครับผมแต่จะให้ดีกว่า3 4 5 เมตรน่าจะดีนะแต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือบ่ไปเห็นเลยนะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็ พี่ๆน้องๆน้าๆอาครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมขอบคุณ หลายๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบายครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวยังหันน้อยหนึ่งเข้าป่ารวมก่อนนะครับผม ไปดินกัน3 ตัวนะครับวันนี้ นะครับพอกินอยู่ ครับผม เก็บเบ็ดก่อนแล้วแต่แล้วครับผมบ๊ายบาย โชคดีนะครับดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับผม อยู่ฮะ โอ้ ได้แถมมาตัวหนึ่ง ปลาหวี ครับ อันนี้ปิดท้ายนะครับผม นี่ปิดคลิปละ ได้มาแหมตัวหนึ่งนะครับเนี่ย คนจอมนี่บ่หันนะครับผม น้องเปิ้นอยู่บนเปิ้นหันใส่ครับ เปิ้นเอิ้นบอก นะฮะ ได้แถมมาแหมตัวหนึ่งเป็นสี่นะครับ